โอเคครับผมทุกคนตอนนี้เรากันอยู่กันที่ดอยป่าคานะครับผมวันนี้มาพบปะกับกลุ่มอินดูโรเนาะกลุ่มไหนครับ
วิบากแอลบอย
วิ วิบักเอลบอย
เออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไอ้ปไปนี่นี่นี่เออทางดีมีเซเว่น
เอาเอาเอาไปคลิปลง
ทางดีมีซีเว่นครับ
เออข้างล่าง
อย่าลืมมาสวัสดีครับสวัสดีครับทุกคนสวัสดีครับเพื่อนๆตอนนี้ผมอยู่ที่ ดอยป่าคาครับดอยป่าคาวันนี้เป็นวันที่ วันที่เท่าไหร่สิบเอ็ด
สิบก็แล้ว
สิบเอ็ดเป็นเป็นวันอาทิตย์พอดีครับผมดูดูเพื่อนๆว้าวดอยป่าคาไม่ใช่เล่นนะครับผม ดอยป่าคายามเย็นนะครับผมทุกคน
เที่ยวเลยเปื่อยชัยปราการครับผม
ไอ้ยานี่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 
เที่ยวเลยเปื่อยชัยปราการครับ
เที่ยวเลยเปื่อยสบการครับ
อันนี้ไอ้เท่าคลาสสิกครับผม
ไอ้ยา
ครับติ๊กเกอร์
บรรยากาศดีเหมือนกันนะครับผมทุกคน นี่คือดอยป่าคาอยู่ที่ตำบลม่อนปิ่นอำเภอฝางจังหวัดเชียงใหม่นะครับทุกคน โว้ยดูวิวดอยดิปาด งามเหรอ
งามครับงามครับ
ขึ้นมาแป๊บเดียวนะครับก็ สัมผัสบรรยากาศแห่งธรรมชาติได้เลยนะ
สวยครับพี่น้องต้องลองมาเที่ยวครับผม สวัสดีครับพี่
โอเคครับผมวันนี้ไตพาเที่ยวก็ได้มาพบปะกับกลุ่มอินดูโรนะครับผม
พี่ยังไม่ได้
เอลบอยเอลบอยม่วงแขวน
เออเอลบอย วันนี้มาเจอกับช่าง
ช่างชาติครับ
ช่างชาตินะครับผม
Modify by
บูนิฟาย
มอดฮอตฮอตมอดิฟาย
Hot modify
อ่าร้านอยู่ไหนครับผม
ร้านอยู่อันนะครับ เลยเลยปักตัง เลยป้อมหัวนามาเลยป้อมตำรวจหัวนามาอยู่ซ้ายมือ
ขาขึ้นขาขึ้น
ครับผม
บ้านหัวนาวันนั้นเถอะ
อ่าร้านโซโล่อยู่มีร้านเดียวอยู่โรยแบกเต็มหน้าร้านนะครับ
ถ้ามาหัวนานี่ถามชื่อ
ได้เลยช่างชาติ
ช่างชาติได้เลยนะครับผม
มาเลย เออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไอ้ปไปนี่นี่นี่เออทางดีมีเซเว่น
เอาเอาเอาไปคลิปลง
ทางดีมีซีเว่นครับ
เออข้างล่าง
อย่าลืมมานะครับ
ถ่ายคลิปวิดีโอนะครับผม
เดี๋ยวผมพาไปเดี๋ยวผมพาไป